หลังจากที่เราได้เข้ามาเป็นทหารโรมันกันแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะเข้าร่วมกองทัพไหน หรือว่าเหมาะกองทัพไหน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมปอ Commander V และอยู่กันในช่อง Commander V วันนี้เรากลับมากันแล้วกับกว่าจะมาเป็นทหารโรมันใน part ที่ 4 ก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่า ในการที่เราเข้ามาเป็นทหารโรมันแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะเลือกกองทัพไหน ว่าจะเป็นฐานทัพบก ทัพม้า หรือว่าอาจจะเป็นทัพทหารเรือ ก็มันมีอะไรที่มากมายมากกว่าที่3ทัพนี้จะมีนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็เอ้ย ผมลืมไปว่าทหารโรมันเขาต้องใส่ costume เป็นสีแดงใช่ไหมผมขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึง เรียบร้อยครับผมก็เปลี่ยนชุดเป็น costume สีแดงเรียบร้อยนะครับจะได้ตรงกับธีมเป็นทหารโรมันใส่ชุดสีแดงนะครับ เรียกว่ายังไม่ได้เข้าสู่ยุคที่ก่อนจะเป็นยุคมืดของทหารโรมันนะครับ ก็ เอาง่ายก็คืออันนี้เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็หลังประวัติศาสตร์ไม่เกิน 300 ปี ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นชุดที่ว่าใส่โซ่ถักแล้วก็ไม่ใส่ชุดที่มันเป็นแบบเกาะเป็นชั้นๆนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่า แต่ว่าวันนี้ก่อนที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับกองทหารโรมันนะครับ ทั้งเรื่องในอาชีพของทหารโรมันวันนี้ครับหยิบยื่นมาพูดก็คือกองทัพทหารม้า ผมจะแยกเป็น part ๆไปนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะก็เลยต้องแยกย่อยว่ากองนี้กองนี้เป็น part ที่เท่าไหร่ ก็ตอนนี้เป็น part 4.1 กองทหารม้า ก็อยากจะขอให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คลิปนี้อาจจะมีความยาวมากกว่า 10 นาที หรือว่าอาจจะไม่ถึงก็อยู่ที่ตอนที่ผมตัดต่อแล้วก็เรียบเรียง ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขอเกริ่นนำนิดนึงนะครับว่าก่อนที่เราจะไปเข้าร่วมกองทหารม้า หรือว่ากองทหารอื่นต่างๆ ในกองทัพของโรมันนั้น บางทีก็มีกองทัพที่เราไม่ได้อยากจะเข้าร่วมก็คือเป็นกองทัพที่เราไปอยู่ตามชายแดนแล้วถูกทหารโรมันเนี่ยตีมา แล้วก็จะเป็นเฉพาะกองหนุนที่เราสามารถเข้าร่วมได้ หรือว่าเป็นกองทัพที่ถูกจ้างมาให้เราเป็นพลเมืองโรมัน ก็คือเราถูกตีแล้วเราก็รับมาเป็นกองทหารหนุนที่จริงๆบางทีเราอาจจะอยากเข้า ทัพเดินเท้า หรือว่าฐานทัพเรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า ต้องดูนะครับว่าสายงานพวกนี้บางทีก็ไม่ได้เปิดกว้างให้สำหรับทุกคนนะครับ แต่ว่าถึงว่าเราจะเป็นทหารในกองทัพไหนว่าจะเป็นทัพเรือทัพม้าทัพบก หรือว่าจะเป็นกองหนุน ทุกการต่อสู้นะครับ เราก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนจากหน่วยต่างๆ ไม่ว่าเราจะเป็นทหารบกบางทีเราอยู่ติดทะเลเราก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนจากทหารเรือก็เขาต้องช่วยเรา หรือว่ากองทหารหนุนที่บางทีเขาก็แบบเดินผ่านมาพอดีแล้วเห็นเรากำลังต่อสู้อยู่ เขาก็ต้องช่วยเรานะครับ ถือว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งของกองทัพโรมันนะครับ และได้ไงเราก็ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ในทุกๆสมรภูมิ เมื่อเราเจอทหารของเรากำลังได้รับการต่อสู้อยู่ หรือว่าถูกโจมตีเกิดนำเล็กๆน้อยๆที่อาจจะยาวมาก ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สรุปย่อๆเกี่ยวกับทหารม้านะครับ แล้วก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ก็ผมจะพูดถึงข้อดีก่อนนะครับข้อที่1ของทหารโรมันที่เป็นกองทหารม้านะครับข้อ1ก็คือทุกคนย่อมมีเกียรตินะครับเมื่ออยู่บนหลังม้าเพราะว่าทหารโรมันสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนทหารม้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นชนชั้นสูงในเรื่องปัจจุบันนี้ก็คือทหารโรมันเขาไม่ค่อยเก่งมากในเรื่องทหารม้าครับเขาจะเน้นทัพบกมากกว่าข้อ2ในเมื่อเรามีม้านะครับเราก็ควรจะขี่สิเราจะเดินทำไมล่ะนี่แหละคือข้อดีข้อที่2ข้อที่3นะครับบางทีบางคนที่ไม่ชอบแบบว่าเข้าร่วมการรบนานๆข้อนี้เขาเป็นข้อที่ดีมากนะเพราะว่ากองกำลังทหารม้าส่วนใหญ่นะครับได้รับเป็นกองทหารหนุนหรือว่ากองกำลังเสริมข้อที่4ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ชาวโรมันนะครับหรือว่าผมเป็นคนไทยเงี้ยแล้วตอนนั้นประเทศอาจจะมีประเทศไทยอยู่อะสมมุติมีประเทศไทยติดกับโรมันเลยเราก็สามารถเข้าไปเป็นทหารโรมันได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นพลเมืองแท้ๆหรือว่าเป็นพลเมืองแท้ๆก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับ5ถ้าสมมุติสงครามที่เรากำลังทำอยู่มันเนิ่นนานนะครับก็คือสมมุติเรากะไว้ว่าเดือนนึงเนี่ยสงครามจบแต่ว่ามันยื้อไป 2-3 เดือนม้าตัวหนึ่งก็สามารถเป็นอาหารได้หลายอาทิตย์เลยทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียข้อที่1ก็คือเรามีอุปกรณ์ที่ต้องขัดมากมายแล้วก็ว่าต้องดูแลเยอะ2เราก็ยังต้องแปรงขนม้าอีกเลยนะครับก็คือทุกอย่างต้องเป๊ะเครื่องความสะอาดของใช้สะอาด ม้าสะอาดนี่คือข้อเสียข้อที่2ข้อที่3กองทหารม้าของอาณาจักรอื่นแข็งแกร่งกว่าทหารโรมันมากนะครับเช่นพาเทียข้อที่4กองทหารม้ามาเชียนก็แข็งแกร่งกว่าทหารโรมันมากด้วยซ้ำนะครับก็พอๆกับพาเทียเลย ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่ากองทหารโรมันนั้นเขาไม่ได้เน้นที่ทหารม้าส่วนมากแล้วก็เน้นที่ทหารทัพบกมากกว่าข้อที่5นะครับเรานั้นเสียเปรียบมากเลยพูดตรงๆก็คือเรา ไม่ชอบพาเทียมาเชียนกัตลิกเยอรมันแล้วก็รวมถึงนูมิเดียด้วยนะครับก็คือมูล เอาง่ายที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือเป็น ชนชาติอื่นที่อยู่รอบๆโรมันเป็นพวกที่เก่งทหารม้ากว่า โรมันหลายเท่าตัวเลย
ในยุคแรกสุดของพวกโรมันนั้น ต้องต่อสู้โดยปราศจากชุดเกราะ ซึ่งทำให้พวกเขาต้องรับความเสี่ยงมากขึ้นในการต่อสู้แบบประชิดตัว หอกของพวกเขาเบาและโค้งงอได้มากจนมันเด้งไปกับจังหวะควบม้า ทำให้ไม่สามารถขว้างได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ บางครั้งหอกก็หักก่อนจะใช้ต่อสู้ด้วยซ้ำ โล่ทำจากหนังวัว มันนิ่มเกินกว่าจะมีประโยชน์ในการโจมตี และพอโดนฝนจนหนังเปื่อย มันก็จะลอกออก ทำให้โล่ไม่เพียงไร้ประโยชน์ แต่ยังเกะกะอีกต่างหาก โพลินิอุส ฮิสตอรี่ 6.25
คลิปเสียงที่เพิ่งได้ยินไปนะครับคือความด้อยของทหารโรมันในยุคแรกก็ ถือว่าเป็นความด้อยที่ว่าค่อนข้างที่จะเสียเปรียบชนชาติอื่นในละแวกนั้นในยุคนั้นเลยด้วยนะครับก็คืออย่างที่ทุกคนได้ยินไปนะครับก็คือโล่เนี่ยมันอ่อนแอแล้วก็หอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางแล้วแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยถ้าสมมติเราจะปาก็ปาไม่ได้แล้วว่ามันเบามากแล้วไปสู้บางทีก็ไม่มีประโยชน์ด้วยซ้ำแต่ก็นะครับหลังจากนั้นยุคสมัยของทหารม้าโรมันนะก็เพิ่งจะได้เริ่มต้นขึ้นยุคต้นของสาธารณรัฐโรมันนะครับตั้งแต่ที่โพลินิอุสเขาเป็นคนเขียนเอาไว้นะครับว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาณาจักรโรมันก็ได้เริ่มแก้ไข ปัญหาเรื่องข้อด้อยของทหารม้าของตัวเองโดยการที่การทำสัญญาจ้างให้ชาวต่างชาติเข้ามาเป็นทหารรับจ้างให้กับโรมันก็คือเป็นทหารม้าแต่ว่าเป็นส่วนมากชนส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่เริ่มเข้ามากองทัพโรมันก็เหมือนผมขอยกตัวอย่างในปัจจุบันนะครับที่ทหารสหรัฐเนี่ยสามารถให้คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศของตัวเองก็เรียกว่า citizen แล้วก็อยู่ประมาณ5ปีแล้วก็เข้าไปสมัครทหารจะสามารถได้รับเป็นชนชาติสหรัฐก็เหมือนกันนะครับคือของโรมันเนี่ยเขาด้อยตรงไหนก็เอาทหารม้ามาของต่างชาติแล้วก็มาปรับปรุงของตัวเองก็คือให้ ชนชาติไปว่าเนี่ยถ้านายทำงานได้ครบวาระก็คือ25 ปี 10 ปี 15 ปีอะไรก็ว่าไปนะก็จะได้เป็นพลเมืองของชาวโรมันก็เพราะว่าเทคนิคของแต่ละอาณาจักรมันต่างกันเขาก็เลยเอามาผสมรวมกันก็เลยทำให้กองทัพทหารม้าของโรมันนะครับมีความหลากหลายมากกว่าในจักรอื่นๆแล้วก็มีความหลากหลายมากกว่ากองทัพอื่นๆด้วยซ้ำแต่ว่าข้อดีของความแตกต่างนี้ครับก็คือให้ลองทุกคนลองคิดดูนะครับว่าทหารม้าโรมันที่ตะวันออกเนี่ยเขาต้องรับมือเกี่ยวกับทหารม้าของอาณาจักรอื่นที่มีหลายๆประเภทด้วยกันซึ่งต่างกันมากต่างกันเยอะมากแต่ผมจะขอพูดมาเป็น2ประเภทย่อยๆหลักๆก็คือ 1 พวกนี้สามารถยิงธนูแบบกลับหลังได้นะครับก็คือสมมติผมอยู่อย่างนี้ แล้วเขาจะกลับไปยิงอย่างนี้ก็คือหันหลังกลับกับสะโพกของตัวเองอ่ะแล้วก็ไปยิงซึ่งพวกนี้คือการยิงแบบพาเทีย คนพวกนี้ครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก ก็คือ ถ้าสมมุติเวลาเขาหนีเนี่ยหรือว่าเขาบุกโจมตีเนี่ยก็ยังสามารถหันกลับไปยิงเพื่อไล่ศัตรูหรือว่า หลอกล่อศัตรูให้เดินตามม้าของพวกเขาแล้วก็ยิงใส่ทำให้ฐานเราเนี่ยได้รับความเสียหายหนักมากประเภทที่2ในเขตเดียวกันนะก็คือพวกคาตาแฟกพวกคาตาแฟกเนี่ยครับเป็นพวกที่น่ากลัวมากเพราะว่าพวกที่ใส่เกราะให้กับม้าที่หนามพอใส่ให้กับคนมันเป็นเรื่องที่ทหารโรมันนะครับต้องปรับตัวรับเพื่อรับความท้าทายในการต่อสู้ในสมรภูมิต่างๆเพราะว่าศัตรูที่ต่างกันออกไปในแต่ละเขตแล้วก็ในแต่ละรูปแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยก็อย่างเช่น การรับมือของทหารโรมันในทะเลทรายนูมิเดียนะครับคือพวกเนี้ยเขาสามารถที่จะค้นหาอาวุธที่สามารถจัดการกับพวกเบอร์เบอร์คือเป็นพวกทหารที่สามารถขี่ม้าได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็น่ากลัวมากคือเขาใช้หนังสติ๊กในการล้มพวกนี้นะครับคืออาจจะเร็วแต่ว่าเวลาเจอหินปามาเยอะๆเนี่ยแล้วมันอาจจะเข้าตาม้าหรือเข้าตาคนเนี่ยมันก็ทำให้ล้มได้เลยหน้าที่ของทหารม้าส่วนใหญ่นะก็คือการส่งสารยิ่งการส่งสารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยใช่ไหมเราก็เลยต้องการม้าไวก็คนที่เคยสามารถขี่ม้าได้ไวหรือว่าผูกพันกับม้าเนี่ยเขาจะได้รับงานนี้นะครับก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่ได้รับเงินดีถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็แบกความเสี่ยงของกองทัพไว้มากเพราะว่าสารนั้นอาจจะสำคัญหรือว่าอาจจะเป็นสารที่เร่งด่วนในการที่เราต้องรีบเข้าไปส่งให้กับจุดหมายปลายทางแล้วก็หน้าที่อื่นๆของทหารม้านะครับก็คือมีหน้าที่เดินล่วงหน้าไปก่อนฐานราบของหน่วยเราเพราะว่าเป็นการสำรวจเส้นทางแล้วก็กลับมารายงานให้กับกองทัพเป็นการเหมือนว่าเราได้รับการผจญภัยแล้วก็แบกรับความเสี่ยงของกองทัพเอาไว้แล้วก็เป็นงานที่ต้องคล่องแคล่วว่องไวเข้มแข็งด้วยนะครับกว่าที่เราจะส่งสารในแต่ละรอบได้บางทีอาจจะเจอศัตรูดักซุ่มโจมตีทำให้สารนั้นตกไปอยู่กับมือศัตรูนั่นคือการผจญภัยที่แบกรับความเสี่ยงของทุกคนเอาไว้อุปกรณ์และเครื่องมือของทหารม้านะครับก่อนที่ผมจะไปเล่าเกี่ยวกับอุปกรณ์และเครื่องมือของทหารม้ามันเคยมีเรื่องเล่าของทหารโรมันอยู่ก็คือเวลาที่พวกเขาปลดประจำการหรือว่าหมดภาระแล้วในการเป็นทหารคนพวกนี้ จริงๆก็ไม่น่าจะตกงานเพราะว่าเขาสามารถแปลงขนม้าได้คลุกคลีอยู่กับม้าได้แต่ก็คือความเป็นจริงคนพวกนี้เขาต้องวุ่นวายมากกับชีวิตของทหารม้าก็ไม่เพียงแต่ดูแลม้าอย่างเดียวก็ต้องดูแลหน้าที่การส่งสารอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็เป็นหน้าที่ขัดของขัดทุกอย่างให้มันดูเป๊ะหมดเหมือนกับทหารปัจจุบันที่เราต้องแต่งตัว ขัดรองเท้าอะไรให้เป๊ะให้เงาขัดเข็มขัดให้เงา ในทศวรรษของโรมันนะครับที่ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยคือเขาให้ความสำคัญของทหารม้ามากเพราะว่าเป็นชนชาติอื่นที่เข้ามาบางทีระเบียบอาจจะไม่มากเท่าฐานราบที่เป็นทหารโรมันซะส่วนมากไม่ใช่ว่าทหารม้าโรมันจะต้องดูแลแค่ม้านะครับแต่ต้องดูแลอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยเกราะส่วนมากนะครับจะใส่กันเป็นแบบว่าเกราะแบบโซ่เหล็กถักหรือบางทีก็จะใส่เป็นแบบว่าที่หน่วยทหารกองหนุนใส่กันก็คือเป็นเสื้อแบบเกราะเหล็ก หมวกเหล็กของทหารม้านะครับก็คือจะต่างจากทหารราบมากเพราะว่าต้องอาศัยความคุ้นชินในแต่ละพื้นที่อย่างมากโดยหมวกเนี่ยมันถูกออกแบบโดยการตะลุมบอลระยะประชิดที่ขนาดอยู่บนหลังม้านะครับซึ่งจะถูกโจมตีจากด้านหลังบ่อยกว่าฐานกองทัพอื่นหรือว่ากองทัพทั่วไปหมวกเหล็กของทหารม้านะครับมันจะไม่มีส่วนที่ยื่นออกมาเหมือนของทหารฐานราบเพราะว่าหากเราตกลงจากหลังม้านะครับแล้วก็นอนแบบเงยหน้าแล้วก็แบบไปทับเนี่ยเราอาจจะคอหักตายได้ง่ายกว่าโล่โดยปกติแล้วนะครับคือโล่ของฐานม้าโรมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าอยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไรอยู่แต่ส่วนมากโดยปกติเนี่ยจะเป็นโล่ไขรูปแบนๆแล้วก็เป็นวงรีอะไรประมาณนี้เหมือนกับกองฐานกองหนุนส่วนมากนะครับก็คือต้อง อาศัยการความชำนาญก็คือต้องฝึกซ้อมอย่างมาก คือเราจะต้องมีโล่ดาบทวนหอกแล้วก็ต้องฝึกซ้อมในระหว่างการที่วิ่งควบม้าอย่างรวดเร็วหรือว่าอาจจะมีการฝึกซ้อมพิเศษก็คือการฝึกซ้อมการตกจากหลังม้าก็คือจะอยู่ร่วมกับการฝึกโดยทั่วไปที่เขาจะสอนให้ทหารทุกคนเนี่ยสมมติเราตกจากหลังม้าเราจะรับมือยังไงอะไรประมาณนี้ดาบของทหารม้านะครับจะเรียกว่าสปาทาสปาทานี้ต่างจากดาบกาดิอุสอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าสปาทาจะเป็นดาบที่ยาวแล้วก็เป็นดาบที่ค่อนข้างจะ ยังไงทรงเหมือนกับดาบอัศวินยุคปัจจุบันอะไรประมาณนี้ก็เวลาที่พวกเขาไม่ได้ใช้งานนะครับก็จะเอาไว้ที่ผ้าห่มของม้าครับก็คืออานม้านั่นแหละแล้วก็แบบผ้าคลุมไว้อะไรประมาณนี้ทวนนะครับก็คือจะเป็นเหมือนว่าทหารโรมันจะเป็นขีปนาวุธในการพุ่งชนใส่ศัตรูก็คือเอาง่ายคือ ทวนเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จจากนั้นก็เปลี่ยนไปใช้ดาบหรือว่าใช้หอกแทนอานม้านี้นะครับจะได้รับ มาจากพวกเคลิร์หรือว่าอาจจะเป็นเรียกว่าอานม้าสี่ปุ่มอานม้าสี่ปุ่มแบบนี้จะไม่มีที่วางเท้านะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาขาหนีบเอาไว้หรือว่าสอดเอาไว้แล้วก็เอาหอกนะครับหนีบไว้ที่จักรแลแล้วก็พุ่งชนเรียกว่ามีประสิทธิภาพพอๆกับการที่ไม่มีอานม้าก็ถือว่าไม่ใช่ข้ออ้างที่จะบอกว่าไม่มีอานม้าแล้วไม่สามารถที่จะอยู่กับม้าไว้ทรงตัวได้ดีแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเอาขาของเราเนี่ยเสียบเอาไว้แล้วก็พุ่งชนศัตรูได้อยู่ดีไม่เห็นม้านี่ครับคือสิ่งที่ต้องดูแลมากเพราะว่าพวกโรมันเนี่ยครับอยากให้ฐานของตัวเองเนี่ยดูดีมากในสภาพที่แบบว่าเราเป็นทหารม้าก็คือต้องขัดให้ดูมันเงาเหมือนว่าเป็นการแก้เหมือนเป็นการแก้แบบว่าถึงเราจะด้อยตรงนี้แต่ว่าเราก็ทำให้ตรงเนี้ยมีระเบียบแล้วก็ดูสวยงามถึงว่าจะไม่เก่งแต่ว่ายังไงก็คือเอาให้มันเด่นไว้ก่อน พูดอย่างไรก็ได้และนอกจากอุปกรณ์เหล่านี้เขาก็ยังมีส่วนเสริมก็คือเป็นของใช้ส่วนตัวของทหารม้าของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปและในสนามรบส่วนมากนะครับจะมีแม่ทัพไม่กี่คนที่อยากให้ทหารม้าของตัวเองเนี่ยเป็นกำลังรบหลักส่วนมากทหารม้าเนี่ยครับเขาจะรบกันเรียกว่าเป็นปีกของกองทัพทหารราบหรือเรียกกันอย่างว่าเอลาเอลาก็คือเป็นภาษาละตินแปลว่าปีกก็คือเป็นปีกให้กองทัพก็ส่วนมากทหารม้าเนี่ยม้าของพวกเราเนี่ยครับก็คือจะโดยธรรมชาติเนี่ยม้ามันเหนื่อยกว่าคนง่ายอยู่แล้ววิ่งไปได้แป๊บเดียวก็อาจจะเหนื่อยอาจต้องวิ่งเหยาะๆก็คือส่วนมากเนี่ยทหารม้าเนี่ยคือเขาจะให้เฝ้ารอการรบเรียกว่าใกล้จบหรือว่าเราอาจจะรบชนะแล้วศัตรูเนี่ยถอยร่นเราก็จะใช้ทหารม้านะครับในการวิ่งไล่ฆ่าศัตรูวิ่งตามหรือวิ่งตามจับอะไรพวกนี้ให้ มีประสิทธิภาพสุดก็คือเราควรใช้ม้าในการไล่จับศัตรูหรือว่าไล่ฆ่าศัตรูหลังสงครามชนะแล้วแต่ว่าม้าศึกของคนเราเนี่ยครับก็คือมันมีสติกว่าคนแน่นอนมันจะไม่บุกเข้าไปพุ่งพรวดนะครับหรือนอกจากว่า ม้ากับม้าเนี่ยมาเจอกันยังไงมันก็ต้องเรียกว่ารับแนวปะทะก็คือมันจะชะลอแล้วก็คนเราก็ต้องแบบสู้กันคือมันจะไม่พุ่งแบบม้าล้มกันไปเลยคือม้ามันก็มีสตินะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีสติและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการโชว์ของฐานในค่ายการโชว์ของฐานในค่ายนี้จะเป็นการโชว์ให้กับคนท้องถิ่นได้เห็นนะครับว่าฐานโรมันเนี่ยแต่งตัวยังไงทำไมแบบสรีระทำยังไงให้ดูสรีระดีอันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของกองทหารม้าเลยนะครับเพราะว่าการที่เขาก็ได้ขัดดูแลแปรงขนม้าอะไรพวกนี้เป็นการเสียเวลามากก็คือจะเป็นการโชว์เรียกว่าวิ่งเหยาะๆของม้าแล้วก็ทำดูตัวให้มีสง่า ก็ ถือว่าคือเขาจะใส่หน้ากากในการโชว์ด้วยนะครับดูแบบว่าหน้ากากเนี่ยมันจะไม่ยิ้มแต่ว่าจริงๆภายในหน้ากากเนี่ยของพวกเขาคือดีใจมากเลยเพราะว่าพวกเขาเสียเวลาในการขัดแล้วก็ดูแลม้าแบบเยอะมากก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เสียงเฮให้กับทหารม้าที่กำลังโชว์อยู่นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็โชว์เนี่ยเขาผมลืมบอกอาจจะลืมบอกไปว่าเขาโชว์ให้กับคนท้องถิ่น เหมือนว่าไปรบแล้วที่นั่นก็มีแบบคนท้องถิ่นมาดูเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของทหารม้าโรมันเลยนะครับที่ได้โชว์ให้กับคนท้องถิ่นได้ดูก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำกองทหารม้าหรือทางเลือกอาชีพในกองทหารโรมันก็ part นี้เป็นผมให้กองทัพม้าก่อนเป็น EP แรกนะครับก็ EP อื่นๆก็ถ้าอยากดูก็ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าตอนนี้มันปิดเทอมแล้วเนาะเพราะว่าโควิดทำให้อะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าผมก็พยายามทำให้คลิปเดือนนี้มี2คลิปในเดือนหน้าเป็นเดือนเมษายนนะก็คือเดือนสงกรานต์ผมพยายามจะทำให้มี4คลิปก็คือพยายามจะทำเรื่องเล่า story เกี่ยวกับทหารโรมันลงให้หมดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถึงเฮราคลิเดสน้องชายข้า ข้าได้เขียนถึงท่านเกี่ยวกับหนุ่มเปาชานิอัส เขานั้นใฝ่ฝันอยากเป็นทหารรับใช้ในกองทัพ เวลานี้เขาได้ตัดสินใจว่าเขาอยากอยู่ร่วมกับกองทัพทหารม้า ข้าได้เดินทางไปที่อเล็กซานเดรีย และทดลองหลายหนทางและหลายวิธีการ และในที่สุดข้าก็ทำให้เขาได้เข้าร่วมกองทหารม้าที่คอปโตส